สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับวันนี้วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับขออนุญาตมาแบ่งปันข้อมูลนะในส่วนของกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับ ดีเดย์ ครับ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้เปิดลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม กลุ่มไร้สมาร์ทโฟนมาดูกันครับว่ามีรายละเอียดอะไรอย่างไรนะครับคลังย้ำครับกลุ่มไร้สมาร์ทโฟนลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะครับขอรับเงินเยียวยา เจ็ดพัน บาทนะครับสามารถลงทะเบียนได้ที่ไหนนะครับ จากกรณีครับมีสื่อข่าวหลายสำนักเผยแพร่เกี่ยวกับผู้ที่ต้องการลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม เพื่อขอรับสิทธิ์ เจ็ดพัน บาทแต่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั้นครับจนเกิดการแชร์กันต่างๆในโลกออนไลน์ครับว่าคนกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนครับเข้าไม่ถึงมาตรการของรัฐล่าสุดครับกระทรวงการคลังได้ออกมาย้ำนะฮะถึงกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ที่ต้องการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะอีกครั้งเนี่ยนะครับโดยมีรายละเอียดดังนี้นะครับกลุ่มไร้สมาร์ทโฟนครับลงทะเบียนเราชนะได้ผ่านสาขาแบงก์รัฐเริ่ม สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ครับคำถามซึ่งก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะประชาชนถามว่า ประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือไม่เข้าถึงอินเทอร์เน็ตครับจะสามารถลงทะเบียนเราชนะได้ที่ไหนครับคำตอบนะประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต สามารถลงทะเบียนเราชนะได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาหรือหน่วยงานรับลงทะเบียนเคลื่อนที่ของธนาคารกรุงไทยตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ เป็นต้นไปนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันนะครับหลายท่านก็ยังมีคำถามต่อเนื่องว่าหลังจากที่ลงทะเบียนไปแล้วถูกไหมนะครับแล้วก็ผ่านการคัดกรองแล้วเงินมันจะเข้าแบบไหนล่ะนะไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับอันนี้เนี่ยนะครับแนวโน้มแล้วกันเนาะขออนุญาตแบ่งปันแนวโน้มอาจจะมีการ์ดเขาเรียกว่าเป็นการ์ดที่คล้ายๆกับนะครับทางด้านของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะเรียกว่าการ์ดบัตรเราชนะซึ่งก็จะมีให้นะครับในเรื่องของการที่ท่านจะได้บัตรนี้หรือใช้งานบัตรนี้เพื่อจะไปทำการอะไรครับใช้จ่ายเหมือนกับทางด้านของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณนี้นะอันนี้เป็นการน่าจะแบ่งปันไปก่อนแต่แค่ยังไม่ได้มีการออกมายืนยันนะครับว่ามันจะเป็นภาพประมาณแบบไหนแต่แนวโน้มคงไม่ผ่านจากนี้เพราะว่าถ้าท่านไปใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังมันก็ใช้ไม่ได้เพราะท่านไม่มีสมาร์ทโฟนถูกไหมนะครับมันก็มีทางเลือกไม่กี่ตัวหรอกนะครับเอาละย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตนะครับจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนผ่านนะครับทางด้านของหน่วยงานของรัฐนั่นคือจะเป็นเจ้าภาพหลักคือธนาคารกรุงไทยนะครับและมีหน่วยงานรับลงทะเบียนเคลื่อนที่ของธนาคารกรุงไทยด้วยนะครับซึ่งจะเริ่มลงทะเบียนกลุ่มนี้ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสี่ เป็นต้นไปนะครับ ก็ขออนุญาตมาอัปเดตสั้นๆ ให้กับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน แล้วก็เข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ต รับทราบถึงวิธีการที่จะได้รับความช่วยเหลือโครงการเราชนะ เจ็ดพัน บาทนะครับ เอาละถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง และที่สำคัญครับ ท่านอย่าลืมกดกระดิ่ง ท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับ ช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ